พี่น้องเอ้ย นี่
ยาย งามแท้
ยายจะกดอันนี้ก็ดู นี่แม่
จัดเลยยาย จัดเลย
พุ้นน่ะ โอ้ย โอ้ย ดอกขาแน่นแน่นยาย มึงเนี่ย พุ้นน่ะ ขาแน่นปึกเลยค่ะพี่น้องเอ้ย อะ กำลังออก กำลังออกจ้า
มื้ออื่นมื้อฮื้อมาคือสิเต็มเนาะ
อุ้ย ต้มแซ่บคือหยังเด้อ
แกงสู่ไผกินนะเด้อ
เอ้ย ดอกนี้ นี่ ดอกนี้งาม อุบาทว์ อุบายซะ
อ่อนซ้อนติยาย
โอ้ย อ่อนซ้อนพุ้น ขาเนี่ย
เกาะช้ำยามกลางคืนมันหนาว
มันช้ำ มันช้ำ
ใครน้องเลาะแล้ววันนี้
เอ้ย นี่ ยายสนฟินแลนด์จ้า นี่ คนขับรถโชเฟอร์
สวัสดีค่ะ
ไป ยาย เฮาเข้าป่าแล้วมื้อนี้ พุ้น บรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ย เบิ่งในป่าสนแม่ อ่อนซ้อนหลาย สองป่าข้างทางเด้อพี่น้อง สดชื่นตาสบายตาเขียวไปหมดเอาโลดเนี่ย
เดี๋ยวใบไม้กำลังร่วง เพราะว่ามันลม
ใช่ไหม
เออ มันลมกระโชกแรง ทีนี้พอมันเหลืองแล้วมันก็ร่วงลงไป
อ๋อ
ถ้าว่าปีไหนลมมันนิ่งน่ะ มันจะเหลืองแบบอยู่กับ
นี่เริ่มจะเหลืองแล้วใช่ไหมเนี่ย
จ้ะ เริ่มเหลือง แต่มันร่วงไปบางส่วนไง มันลม ถ้าไม่มีลมนี่มันจะแบบไม่ร่วงลงมา มันก็เหลืองกล่ำอยู่อย่างนั้นแหละ
เหรอ
จะสวยเต็มต้นเลยไง
ยาย เดี๋ยวไปเลาะหาเห็ดทางนู้น เดี๋ยวมาชิมเบอร์รี่ตรงนี้ก่อน
ไหน
มันหลาย เสียดายมัน เนี่ย
ป๊าดโธ่
หลายคักโพดนี่
นี่
ไปกินน้ำ <laughs> มันลูกใหญ่เนาะ
ลูกใหญ่คัก อุบาทว์อุบาย
ป๊าด มันหวานแม่ทุกคน สวัสดีทักทายเด้อ สุผู้สุคน
สวัสดีเด้อ มาเก็บอันหมากอันนี้ มาเก็บเห็ดแล้วก็มาเจอหมากอันบลูเบอร์รี่ก่อน เดี๋ยวกินซะก่อน กินซะก่อนให้มันมีแฮงก่อน เฮาไปเก็บหมากเห็ดต่อ
หวาน
หวานเนาะ
หวานคักยาย
ต้นไม้ใหญ่เนาะ อ่ะ กินซะก่อน กินแล้ว
เอาไม้ส่งมือโลดเปล่า เดี๋ยวฝนสิตกห้ามเฮา
อ่ะ พูดน่ะ
เอาหมากแดงผสมกันนี่ ปานไข่
หมากแดงอีก นี่แม่
เอาใส่เบิ่งบันไข่ขี้เกียจบ้านเฮา ลองใส่กันบ่ น่ะ คือฮอดเป็นเด็กน้อยบ่
คือขี้เกียจเลย เดี๋ยว กินก่อนจั่งเฮาไปเอาเห็ดบัดที่นี่ ไปหาเห็ด
ไป ฝนสิตกค่ำ
ฮะ ไปหาเห็ดบัด
อ๋อ เอาโลด
เห็ดขมงามงาม ตะปะตะเปะ
เอาโลด เอาไปผสมกัน
บ่เอาจังใดบาดที่นี่
บ่แช่ตู้เด้อ เอาต้มแล้วก็แกงโลด
เออ เออ เออ
แกงป่นเห็ดเผิ้งจากคลิปที่แล้วพุ้น
มันงามแม่ มันอดเอาบ่ได้
เฒ่ายายเจ้าไปเบิ่งดู
ดอกนี้
เจ้าอ่อนซ้อนมาน่ะ
ไหน
มันใบไม้ร่วงแล้ว อันใบเบอร์รี่เด้นี่
ไหน
งามบ่ แดงโลกจึ่งครึ่งอ่ะ บลูเบอร์รี่จ้ะทุกคน
อันมันขึ้นใหม่แม่นบ่ แดงๆ นี่
เจ้าไปทางพุ้นไป
ป๊าดโธ่
ให้ยายนงไปทางพุ้น จะเล่าว่าเคยมาสัมผัสทุกคน ครั้งแรกที่มาสัมผัสดงบลูเบอร์รี่ฟินแลนด์ งามบ่เจ้าวะ
งามเนาะ
สีมัน มันพวมร่วง ใบมันพวมร่วงยาย
มันพวมสิร่วงแล้วมันผลัดใบใหม่เนาะ
เออ มันผลัดใบ
ป๊าดโธ่
งามคัก
ไข่ขี้เกียจนะ
ไข่ขี้เกียจ โอ้ย ฟ้าเฮามืดมาแล้วยาย
ห่วย
เฮาสิได้เห็ดบ่
มันสิได้อีกจักคลิปบ่ ไป
ไป ทุกคนเอ้ย คันได้ออกมาแล้วก็จังสิละ เมื่อวานไปตั้ง 2 ทุ่มเข้าบ้าน
มันตกเขาแล้ว
ป๊าด คันเองเดินอ้อมบ่อทรายดิไป เฮาสิอ้อมไกลเด้
นี่ยาย
เห็นแล้ว พอแล้ว พอแล้วติ
กำลังงาม กำลังงาม
อุ้ย
นี่ นี่ งามเนาะ อุ้ย
เบิ่งดากมันดู
อุ้ย มันอันเปื่อยฝน
มันผักลื่นด้านนั่นแหละ เห็ดอันนี้
มันเปื่อยฝน มันเปื่อยฝน นี่ถ้าดอกน้อยๆ นี่เอา นี่เนาะ
นี่ เอาน้อยๆ
มันดอกใหญ่ มันเปื่อยฝนแล้ว มันถืกฝนแล้วมันสิลื่นจังซี่ล่ะพี่น้อง นี่ เห็นบ่ เห็นบ่ อุ้ย ต้มแซ่บคือหยังเด้อ
แกงสู่ข่อยกินนะเด้อ
เอ้ย เดี๋ยวข่อยสิเฮ็ดสู่กิน นะ เลือกเอา มันหลายอยู่ดอกยาย
สวัสดีทักทายเด้อพี่น้อง ตากล้องยังบ่ได้ทักทายเลย
สวัสดีทักทายจ้า ไป เฮาไปหาต่อบัดนี้ นี่คุณ
คือเป็นมืดๆ มาล่ะ
ยายผมบ๊อบ ยายผมบ๊อบ
เห็ดปวก เห็ดโคน เห็ดผมบ๊อบ เห็ดสวนเอิ้นผมบ๊อบ งามแท้ ตะมุตะมิขึ้นมาอยู่
งามเนาะ ผมบ๊อบคือผมบ๊อบอีหลี พุ้นน่ะ งามอุบาทว์เอ้ย
จูมสิยาย
โอ้ย
พูน ข่อยเห็นแดงๆ พูน แม่นบ่ เจ้าย่างไปดู ตาดีอยู่เด้
แม่นอยู่ ดอกนั่นก็แม่น
เฒ่าๆ นี่ตาดีอยู่เด้
แม่พี่
โอ้ย ตุ่มๆ ขึ้นเลย
พุ้น มึงเนี่ย
รอยมันเปื่อยยายเอ้ย เสียดายแท้
นี่แม่
ป๊าด ดงเห็ดผมบ๊อบข้างหลังเจ้าพุ้น
พุ้น
อันนี้ก็งาม ยายเบิ่งอันเห็ด อันปวกเห็ดโคนมันใหญ่หมด มันเฒ่าหนีเฮาหมด
แม่ยาย
ป๊าด มันเป็นดงเลย
นี่
เป็นดงเลย เอาดอกอันมันกินได้นะ
เอาดอกนี่ ยาย เอาดอกนี่ นี่ ดอกนี่งาม อุบาทว์อุบายซะ
อ่อนซ้อนติยาย
โอ้ย อ่อนซ้อนพุ้น ขาแม่
เกาะช้ำยามกลางคืนมันหนาว
มันช้ำ มันช้ำ ป๊าด จีตัว โอ้ย สะออน อ่อนซ้อนหลาย
ยายอยู่นี่เห็ดแดงดอกหนึ่งนี่
สักทีบอก
เออ
ป๊าดโธ่
นั่นเห็ดแดงดอกหนึ่ง
นี่เห็ดแดงดอกนี่แม่พี่น้องเอ้ย อุ้ย
<laughs>
ไปตกใจ
เจ้าก็ได้
โอ้ มันมี
มีเจ้าของติ มีเจ้าของก็อย่าเอาเด้อ
บ่ บ่ บ่มีดอก มันไปแล้ว
เฮ้
เจ้าของไปแล้ว เฮาก็เอาบัด
อันคาเห็ด อันขมเห็ดดองเกลือ เอาเก็บไปเติมกันอันนั้นล่ะ โอ้ย เก็บเอา เก็บเอา ได้ไปแกงจักหม้อนึงนี่ก็พอ
เติมกัน
โอ้ย ตอนเข้าโรงเรียนน่ะ เด็กน้อยเอาไปแกงสู่กินแซ่บแซ่บ
งามเนาะ มีดอกน้อยๆ โอ้ย บ่น้อยโพด โอ้ย ไป
เหลือง เห็ดเหลือง เห็ดมันปู
ภาษาอเมริกาบ้านข้อยเอิ้นเรียกเห็ดแชนเตเรล
บ้านเฮาเอิ้นเห็ดมันปูเนาะ
จ้ะ
ฟินแลนด์กันตะลี กันตะลี กันตะลี สวีเดนเห็นเขาเอิ้นกันตะแลน กันตะแลน
เออ จ้าพี่
พ้อบ่
พ้ออยู่พุ่น ต้นเครื่องอยู่พุ่น นี่ โอ้ย พี่มาเอาดอกสิ โอ้ย สองดอก มันคือสูงอายุแล้วล่ะฮึ
ไปปู๊น ลองเข้าไปป่าลึกดูค่ะ มันมีเห็ดไอ้นั่น
เนาะ
นี่ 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 มาเอาเห็ดเผิ้งน้อยนี่ พอได้ไปผสมกันแกงอ่ะ เฒ่ายังอันดอกนั่น
ไหน อ๋อ นี่เหรอ
เออ
ได้อยู่ นี่เห็ดขมตัวเอง
เห็ดขมติ
บานแล้ว พี่ยาย
เออ พ่นไป
พี่ พ้อทั้งเห็ดเหลือง พ้อทั้งเห็ดเผิ้ง
อุ้ย เห็ดเหลืองหลายแท้
พุ้นน่ะ พ้อทั้งเห็ดไอ้ดองน้ำมันน่ะ พุ้นน่ะ นี่มาเบิ่ง
เออ งามแท้
งาม งาม
อุ้ย ดอกพร้อมขึ้นเนาะ ยาย
เออ มันก็กำลังขึ้นใหม่ๆ นี่ ดอกกำลังงามเลย เฮ้ย
ป๊าด เห็ดเผิ้งบาน
เออ
ก็ยังว่าสามดอก
ก็ยังว่าข้อยเห็นเห็ดเผิ้งนำนั่น เห็นบ่นั่น
สามดอก
เออ เอาเห็ดเหลืองก่อน
ยาย แสดงว่าเห็ดเผิ้งพวมขึ้นเด้นี่
พวมขึ้น พวมขึ้นยาย
เห็ดเผิ้งพวมขึ้นเด้นี่
เดี๋ยวเอาเห็ดเหลืองนี่ก่อน เห็นบ่
พี่น้องเอ้ย อย่าฟ้าวเปิดหนีเด้อ เห็ดเผิ้งตะมุติมิอยู่ขึ้นตั้งสามดอกพุ้น
อุ้ย พี่เห็ดอันนี้เห็ดดองน้ำมัน เออ ก็มียาย
สร้างมัน เอาเห็ดเผิ้งเฮานู่น
พี่
ว้าย เห็ดตะมุติมิอยู่
สามดอกนี่แม่ พี่น้องเอ้ย นี่ยาย
ยาย งามแท้
ยายจะกดอันนี้ก็ดู นี่แม่
จัดเลยยาย จัดเลย
พุ้นน่ะ โอ้ย โอ้ย ดอกขาแน่นแน่นยาย มึงนี่ พุ้นน่ะ ขาแน่นปึกเลยค่ะพี่น้องเอ้ย นะ กำลังออก กำลังออกจ้า
มื้ออื่นมื้อฮื้อมาคือสิเต็มเนาะ
โอ้ย
เจ้าซื้อตั๋วมาหยัง ฟ้าวกลับแท้ ฟ้าวเมือแท้
จังว่าข่อยเสียดายอยู่นี่
มาจากอัน
พุ้นน่ะ
อเมริกามาฮอดฟินแลนด์ เห็ด พอยายนงกลับเห็ดเผิ้งขึ้น
มันนี่ พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ขาแน่นๆ แหม
มันกวบกวบบัดหนึ่ง
ดัง โอ้ย ขาแน่นดีเนาะ เบิ่งนี่
หันดังกวบกวบบัดหนึ่ง
เอ้ย สามดอกพี่น้องเอ้ย ออนซอนเห็ดฟินแลนด์ ว้าว พุ้นน่ะ ไปต่อไปดิ
หากินเลาะถนนในป่านี่แหละ คุณยายนี่ดอกนึงนี่
ไหน
นี่นี่นี่ ทันแกงอยู่นี่
อู้ นี่เด้
เออ
นั่น โอ้ย สองดอกตัวยาย
ตะมุขึ้นนี่ งัดเลยยาย
นั่น อุ้ย
เออ นี่แหละ มันพร้อมขึ้น เห็ดพร้อมขึ้นเด้อทุกคนเด้อ ตะมุตะมิขึ้นอยู่
พุ้นน่ะ ขาแน่นแน่น นี่ละ
นู่น ข่อยเห็นข้างหลังเจ้านู่นอีก
นั่นละ นั่นละ ข่อยย่างไปหันเมื่อกี้นี่นะ
มือก็ถือกล้องตาก็เสี่ยงไปพุ้น เออ
อุ้ย หนักแล้วเด้อยาย ได้เคิ่งทีละ
จะแม่นได้แนวใส่ดีเนาะเจ้านี่
ยายเอ้ย
ขึ้นตามถนนน่ะ ในป่าแบบนี้แหละ
ยายเอ้ย
จักดอก งามติยาย
งามงาม เบิ่ง
งัดเลยยาย งัดดอกนั่น ว้าด เสียดายแต่ก็ถืกฝนเนาะยายเนาะ
มันถืกฝนแหละ เบิ่งเนี่ย
คันบ่ถืกฝนนี่เว้ย
พุ้นขาแน่นๆ ซะละยายเอ้ย พุ้น พุ้นน่ะ งามเลย อะ
คันปีไหนอากาศมันดีๆ นี่ทุกคนเอ้ย มันคือสิหาบไปหมดนี่เห็ดเผิ้งนี่ ป่างามคัก แม่นบ่
บ่ ใบไม้ ยาย
เออ เดี๋ยวลองเลาะไปทางนี้ดูก่อน สงสัย
ยายสนเสื้อแดง
หวัดดีจ้า หวัดดีอย่างเป็นทางการเด้อจ้ะเด้อ
ยายสนฟินแลนด์
คุณนงมาหาถึงฟินแลนด์จ้ะ ก็เลยพาเลาะป่า ยายสนฟินแลนด์เด้อจ้ะเด้อ เมียฝรั่งฟินแลนด์ ยาย เอายายนง เจ้าเบิ่ง
ใส่
นี่
ป๊าดที่โธ่ เพิ่งฟ้าเพิ่งดินขึ้นพี่น้องเอ้ย
จะเอาไปแกงปนกันกับอันที่เฮาเก็บอันกะต่า ที่เฮาไปเทไว้รถนั่น
แว่นกันแดดข่อยสิหลุดเสีย
เอาไปเทไว้รถเหรอเด้อันพี่น้อง ตาหนึ่งอัน
เบิ่งนี่
อันเก็บเอายาย อันมันเอาได้ก็เอาไป
โอ้ย บ่เอาดอกอันนี้เนาะ
เจ้าเบิ่งเห็ดออกเด้อ
เออ เออ อันนี้มันอันนั่น ไปเอาดอกไม้
ไปเอาดอกไม้ ตาข่อยคือเห็นทางนู้นวะ
พี่ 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 พี่
นู่นน่ะยาย เจ้ายาย ฮะ แม่นอีหยังนั่นสาบลาบอยู่พุ่น แม่นเห็ดบ่
ว่าแม่นแม่นอยู่บ่
บ่ บ่แม่น บ่ต้องเข้าไปดอก มันสิเลิกเข้าไป
เออ
เด็กน้อยสิถ่า ป้าออกไปหันกลับ เอาเลยยาย
มุดไปเอาบ่
เออ
มันงามแหม
เราเห็นดอก โอ้ย หัวสีส้มงามคัก
เออ โอ้ย ขาลายตัวนี้ ขาลายหมวกส้มแหม
เออ
นี่
เออ ตอนนี้เห็นแต่ต้นไม้แล้ว บ่เห็นเจ้าแล้ว
เอ้ย พุ่นน่ะ เบิ่งเด้อ ข่อยสิถอนให้เบิ่ง พุ่นน่ะ
งามงามงาม ยายงาม
บักงามเลย
เออ ฝนมันชุบ มันหัวตาชุบนี่นะ เดี๋ยวมันก็หลายดอก
เอ้ย ไป
ไปลัดโคกลัดหนองไปนี่ยาย พาไป ยายนงพาเลาะหรือยายสนพาเลาะเนาะมื้อนี้ <laughs> ยายนงก็เลาะมาจากอเมริกา เลาะมาฮอดอันฟินแลนด์นี่
ขอนหลายเนาะ
เห็ดขอนหลาย นี่นกกิ เออ นกกิตาติ
นี่ป่ะ
เออ ภาษาฟินแลนด์ นกกิตาติก็เรียกแม่ตาติบ้านข่อย
โอ้ย เอิ้น มันงามแท้
เออ นี่แหละ
นี่
ฝนชุบแบบนี้เดี๋ยวก็เต็ม นี่ดอกมันใหญ่
ดอกใหญ่ ดอก
มันใหญ่ก่อน อันนี้ มันเฒ่าจ้อย โอ้ย ขอได้บายเนาะเฒ่าเนาะ
อ่ะ บาย เอาไว้เนี่ย เพิ่นเกิดปีหน้าซะ
เออ ไปเบิ่งดู
หลายยาย
ไปเบิ่งดู
มาสายมาโลด
มันบ่ เฒ่ายัง เฒ่ายัง
โอ้ เฒ่าแล้ว
รุ่นเจ้ารุ่นข่อย อุ้ยนั่น เออ ข่อยก็เห็นคือกันนั่นน่ะ แพงอยู่นั่น
พุ่น พี่ พี่ พี่
อยู่ในอัน ใต้กิ่งไม้นี่น่ะ แม่นหยังนี่
ใส่
นี่
ข่อยคือบ่เห็น
หัวแดงๆ นี่ อุ้ย ส้มๆ เออ
กิโลบ่
บ่ บ่แม่น โอ้ย เห็ดอันแนวนั้นหลายหลาย
อุ้ย ไปแล้ว
อันนั้นอยู่ในกิ่งไม้นู่น อันนี้ยังบ่เฒ่า อันคุณน้อง
แม่พุ่นอยู่ใน
คุณน้อง กิ่งไม้ อันนั้นยังบ่เฒ่านั่น อันนั้นเอาได้อยู่นั่น
ติ
แต่ว่าเจ้าสิเอาได้บ่
โอ้ย มันคืออยู่ในกิ่งไม้แท้หั่น
เจ้าจะหัวแม่นถวนลงไปเด้อ
โอ้ย บ่กล้าเอา พุ่น พุ่นดอก
ไป ไป อันตราย
ไป บ่เอาดอกซั่น
อันตรายเด้อยาย
เออ มันอยู่ในกิ่งไม้โพด ข่อยย้านข่อยหัวสัก เห็ดหลายโพดดอก
ในรถหนูกะต่านึงแล้ว
นี่ดิ
ยายนง เฮาตูดลงมาแล้ว ทีนี้เฮาจิปีนขึ้นเด้อค่ะนี่ เจ้ายู่ข่อยเด้อ <laughs> ยู่ข่อยเด้อเจ้าเด้อ โอ้ย งามแท้ ดูธรรมชาติตัวงามแท้ยาย ธรรมชาติงาม ชาติงาม อุ้ย มอบมันเป็นได้โขดหินแบบนี้มัน
เออ มันขึ้น มื่น ขึ้นไปนี่แหละ
มันมื่น ตัดไปเป็นปีนภูปีนผาคือบ้านเฮาเลยเนาะ
อยู่ ขึ้นได้บ่หั่นน่ะ
อยู่ไส อยู่ไสก็หากินนั่นเนาะ ถ้ายายเนาะ
ขึ้นได้บ่หั่น
มันมื่นเด้อ มันเป็นหญ้ามอดมันนั่น
โอ้ โอ้
คุณยายนงละ เราออนซอนหญ้ามอด
อุ้ย เห็ดสองดอกนี่
สองดอกเลยดิ
เออ งามงาม อยู่ในมอดนี่ พู้นน่ะ
เซียนเห็ดเจอเห็ด
พู้นน่ะ ได้แบกเอา
มันอยู่ใต้มอด
เออ โอ้ย ขาหักจ่อย มึงเนี่ย พี่น้องเอ้ย มันงามแท้ งามธรรมชาติแท้ พู้นแม่ ป๊าด นี่แม่ ออนซอน ออนซอน นี่แม่
อเมริกาบ่มีแบบนี้ติ
บ่มีจ้า บ่มีอเมริกา ข่อยบ่เคยพ้อ พู้นน่ะ นี่แม่
อย่าว่าข่อยเด้อเถอะ
อย่าว่าข่อยเด้อ ข่อยบ่เคยพ้อจ้า
บ่เคยพ้ออีหลีบ่ติ
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง
อันสีเขียวก็พ้อสีเขียว นี่แม่ สีขาวก็พ้อสีขาว
มันนุ่มแท้พี่น้อง นี่แม่ ข่อยบ่เคยพ้อ พู้นน่ะ เบิ่งแม่
มีเชื้อเห็ดบ่ยาย เบิ่ง แบกเบิ่ง
มี พู้นน่ะ นี่ขาวๆ
คันบ่หนาวก็ฝนบ่ทิ้งช่วงก็เห็ดสิขึ้นอีกอยู่
โอ้ย แต่สะออนแท้ ขม
เห็ดขมเอาเก็บ เอาไปต้มเพราะมันได้หม้อ มันบ่ได้เปลืองไฟ
ได้อยู่
เห็ดขมถ้าต้มหน่อยๆ มันบ่คุ้มค่า คือเฮาอันแกงผักขี้เหล็กนะ
เออ เออ
ต้องให้มันได้หม้อ ได้แกง
ดอกงามอยู่ แม่นไหม พู้นน่ะ ขายาวๆ อยู่ในมอดเนาะ
ทั้งข้างเจ้านี่
ตามุงนี่ก็คุ้มค่าเนาะ
ทั้งข้างเจ้านี่ก็มี นี่ยาย
ไหน
นี่
อู้ นี่บ่
ฟินบ่ยาย
อุ้ย ฟิน ฟินสุด
ๆ มาบ่เสียเที่ยวแม่นบ่
มาไม่เสียเที่ยว คุ้มค่าอยู่ยายเอ้ย
คนมักเก็บเห็ดเนาะ ถนนในป่า ถ้าเอ็งไปนู่นมันจะยูเทิร์นไปไกล
เหรอ
ถ้าเราไปทางนี้มันจะไปหาสาวๆ ทางนู่น
อุ้ย นี่แม่ ตาฮักแท้
ตากล้องพยายามจับภาพให้ดีที่สุดเด้อทุกคน
พู้นน่ะ อุ้ย ดอกนี้แฮงงาม อดเอาบ่ได้
<laughs> เจ้าจะตก
ข่อยบ่อยากกายข่อย
เจ้าจะตกโคโลไปนั่นเด้อ ภาษาโคราชเขาบอกโคโลเด้อ
<laughs> กิ้งโคโลอันบ่
เออ นั่นแหละ ภาษาโคราชเรียกโคโลเด้อ
นั่นน่ะ เห็นบ่ ข่อยอดเอาบ่ได้
เออ
งามหลาย
ใส่เบิ่ง ขายาว
ๆ เออ เห็นบ่
ไป ไปต่อ
พ้ออีกแล้ว สามดอกงามงาม ดูน่ะ
ฟินแฮงว่ะติ
ฟิน ฟินมากๆ เลย พุ้นดอกหนึ่ง
เอาบ่ คันมันอยู่ข้างล่างก็อย่าไปเด้อ มันมื่น มันอันตราย งามบ่
อ่ะ ได้แล้ว ไป
อ่อนซ้อน
ข้างล่างบ่ลงไปดอก มันมันโพด
มันมื่นเด้อเฒ่ายาย เจ้าสิบ่คุ้มค่า คนมันอันตราย มันไอ้ เขาเรียกอะไร หญ้ามอด มันไป
หญ้ามอด
ไปถมอยู่บนก้อนหินแล้วเฮาบ่ฮู้แล้ว พอเฮาเหยียบแล้วมัน
มัน
สิพรวดไปเลย
เออ ไป
ไอ้อ่อนซ้อนบ่ยายนี่
ไหน
เอาดอกจูมมันให้แน่
ไหน
น่ะ ดอกจุ๋มๆ มันน่ะ นี่เนาะ เอาไปผสมกัน มันน่ะ ดอกน้อยนะ
นี่บ่ นี่เนาะ
เออ เออ ไป ข่อยก็งกคือกันเด้
เจ้าก็งก เจ้าก็งก ข่อยก็งก
เออ คนงกมานำกันนี่ เอา เลือกนี่นะ มันหลายอีหลีเด้ อัน ตอนมาแรกๆ ก็เห็นนี่ แต่ข่อยผัดเก็บกินบ่เป็น มันก็เลยเต็มโคกอยู่นี่
อู้ นี่หลายคัก หลายคัก เฮามาช้าเนาะ
เออ
เออ เฮามาช้า
มันเป็นป่าเป็นดงเป็นดอนเด้ มีน้องอีกคนนึงว่า เจ๊ มันกินได้ว่ะ ข่อยบ่เคยกิน ข่อยก็บ่กินเนาะ
ข่อยกิน ข่อยเคยกินอยู่เห็ดอันนี้ มันกรอบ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 
เออ นั่นแหละ น้องเขาก็ว่าจั่งซั่นล่ะ อย่าลืมแกงสู่กินเด้อ
เออ เออ
ไปหาซุมเด็กน้อย สาวๆ อยู่พุ้น ที่นี่อยู่นั่น อันนี้ข่อยกล้ากินอยู่นี่ มันมักขึ้นกับถนนนี่ เจ้าเคยเห็นบ่
เห็ดหยัง
เห็ดเผิ้งเนย แม่ อันนี้
อุ้ย จริงๆ ด้วย อุ้ย
เห็ดเผิ้งเนยนี่
แต่ว่าอัน
มันหักเป็นเกียบยะ จะเอาไปเถอะ เอาไปล้างเอาบ่ เอาไป
นี่แกนคอหลออยู่
แกนคอหลอ มันเป็นเกียบอันเด้
เอาไปล้าง
เกียบเอา ไปล้างเอา โอเค มันมักขึ้นตามดินแข็งๆ แบบนี้ อยู่ในป่านี่ น้ำไหลโตน คันมันบ่หนาวเด็ดเอ้ย ทุกคนเอ้ย เห็ดเผิ้งหวาน เห็ดเผิ้งขาสั่นๆ ตุปุติปิอยู่แถวนี้
พี่ยาย
พอฝนตกแล้วก็หนาว ข่อยตื้มอีก เอาไป ไปเอาตื้ม
เอาตื้ม
เอา บ่มีเมืองพ่อ มีแต่